ค่ะ วันนี้อยู่กับช่องแม่ ขี่รถ ATV ที่ภูผาม่านวิวกำลังเดินทางไปนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบนาที เราผ่านโรงเรียนภูผาม่านมาแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ เราข้างหน้านู่นเอง ถึงแล้ว อืม
ทีวีอ่ะ
ว้าว ถึงแล้ว เข้ามาลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย ภูผาม่านวิว เขาไม่ใส่ เขาไม่ใส่ ไม่ลงมาเลย นี่นะคะ เราจะไปถามเขากัน ค่ะ
มาไงเนาะ
จะมาขับรถ
walk in เหรอครับ ไม่ได้จองใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เต็มเหรอ
มันก็ไม่เต็มหรอกครับ หมายถึงถามเฉยๆว่า
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้จองไว้ค่ะ
สองคน หนึ่งคันหรือยังไง
เอาคันเดียวละค่ะ
โอเค
ได้
จอดรถเตรียมพร้อมเลยครับ
คิด คิด คิดยังไงคะ อัตรา
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ถ้าเกิดมีผู้ซ้อนท้ายก็อีกร้อยห้าสิบ
ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งเด็ก
ได้ครับสอบถามได้
คนหนึ่งอ๋อก็คือรวม
ได้ครับ
เด็กสิบสิบขวบค่ะ แต่เขาตัวเล็ก
อ่ะโอเค ได้ได้ได้
จ้ะเด็กร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวออกกับพี่เลยครับ พอดี
อ๋อ
อ่า พี่จอดรถ
อ๋อ
เออเนี่ยถอยถอยหลังเข้านี่ก็ได้
อ๋อ
จอดห้องๆนี่แล้วก็
อ๋อ
เปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมเพื่อน
พร้อมเปื้อน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้ใช้ระยะ ระยะทางกี่กิโลคะ
ประมาณสัก มันตีเป็นกิโลไม่ได้ครับ มันใช้ระยะเวลาประมาณสัก
อ๋ออ๋อ
สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อก็คือ
อ่าครับ
อ๋อ
เตรียมเสื้อผ้าเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ แล้วนะคะ
เล่นเล่นอ่า
อ๋อเร่งอย่างนี้ นี่เบรก
พอนะคะ
เร่งอย่างนี้
อันนี้โอเคนะครับ โอ้ยปวดบอก
นี่เร่งนะครับ
แม่ครับเร่งเร่ง เอาเกียร์ เร็วมากไปหน้า
Go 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 ไปไปไป ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ไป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  พี่พี่เขาบริการดีมากเลยค่ะ ดูสิโอ้โห แบบ take care ดีมาก
ไปได้ไปได้ผ่านผ่านผ่าน
อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่อุโมงค์ต้นไม้นะคะ ข้างหน้า เราต้องรอดูว่าฝนจะตกหรือเปล่ากำลังย้อยลงมาเลยเมฆ รอลุ้นรอลุ้นจะตก จะตกเปล่าจะตกเปล่า ไปไปไปเลี้ยวขวายาวไป ยาวไปยาวไป มาพี่เขากำลังมาแล้วเร็วเร็วเร็วเร่งเลยเร่งเลยมาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วผ่านไปได้ดูดีตามด้วยสาวสวยแล้วเร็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 ว เรียบร้อยผ่านไปอีกคันเร็วเข้าเร็วมาเป็นคู่โกแล้วเร็วเร็วคนสวยคนสวย เลยมาเลย
แล้วเยี่ยมครับเยี่ยมครับ เบาครับเบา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 
ตอนนี้พี่เขาบอกให้เดินเบาๆนะคะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
เบาๆเบาๆกลัวรถสะบัดคว่ำนะคะ เบาเบาเบาไปเลย เราไปเล
ไปรอข้างหน้านะครับไปรอข้างหน้านะครับไปร่องนี้เลยครับไปเลยครับ
ย ไปเลยไปเล ย
หักไปเลยครับหักไปเลยหักไปเลย เบาครับเบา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  เลยครับ
ไปพี่เข้ามาอย่างเท่อย่างหล่อเลยค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีเยี่ยม
ไปเลยครับไปเลยครับ
เยี่ยม
กลับกลับสนามเลยครับกลับสนามเลยครับ ไปกลางกลาง ฝนตกแรงมากครับตอนนี้ครับ ไปเลยครับกลับสนามครับ ไปเลยครับไปเลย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  นี่คือบรรยากาศสดๆครับ บรรยากาศสดๆครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยกันทั้งเหนื่อยทั้งเปียก อื้อหือ พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออกหนาวหนาวหนาว ขอบคุณมากนะคะสำหรับการขับรถ ATV ในวัน
ค่ะตอนนี้เราก็จบภารกิจขี่รถ ATV แล้วนะคะ
ดูเขา
เนื่องจากแบบฝนตกมากแบบ แบบ ฝนตกมากแล้วแบบว่า เราจำเป็นต้องแบบโอ้โหจบภารกิจแบบเร่งด่วน เดี๋ยวยังไง รูปเราจะลงให้ทางช่องนะคะ